สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาอีกเมนูมาง่ายๆมาอีกแล้วพี่น้องตำตำ มื้อนี้มาดีตำอยู่พี่ดอกครับเพราะว่า เอ่อจังเงียบเนี่ย <laughs> ตำอยู่หน้าบ้านพี่น้องตำบักถั่วนี่บักพริก บักพริกแห้งเนาะบักพริกแห้งบักพริกสดใส่น้ำกันเลย ตำง่ายๆมื้อนี้มื้อนี้ได้เมนูตำบักถั่วครับ ปิ้งไก่ปิ้งไก่บ้านนะครับได้มาสาม สามปิ้ง ใส่บักพริกแห้งมันจังสีสันแบบว่าเป็นตาแซ่บเนาะ แต่บัก ถั่วหลายปานนี้เป็นตาเผ็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็หลายเติบไปตำให้ละเอียดพี่น้อง อืม อืมถั่ว ตำหลายแห้งเพราะมื้อนี้ ตำถั่วแต่เช้าเลย เดี๋ยวเอา ตัวนี้ต้องเอาต้องเอานี่มันออกก่อนนะครับเนาะ เอายังเอานี่ครับ เอิ้นว่าเอา จะเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังบ่นี่เอิ้นขวนบ่พี่น้องเอิ้นทั้งทั้งทั้งอันนี้มันนี่นะ นี่ครับ อืมตำบักถั่วเต็มครกเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันนำมื้อนี้ แต่บ่ได้ปิ้งปลาหยังวะ ได้ ได้ไก่ย่างพี่น้องไก่บ้านเอ้อก็แซ่บคือกันน่ะเนาะ โอ้คือหลายแท้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาเผ็ดบ่เนาะบาดนี้ เต็มครกเลยครับ แซ่บเลยพี่น้อง ตำหลายแห้งนะครับ เหี่ยซะเหี่ยซะเลยบาด ต้องฟ้าวตำครับบักถั่วมันสิเก็บได้บ่ได้นานคือบักหุ่ง บักถั่วมันสิเหี่ยวนะครับแต่บักแตงนี่เก็บเก็บได้นานอยู่เนาะเนาะครับเนาะ เต็มครกแซ่บโอ้ยเผ็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบาด เออเป็นตาเผ็ดอยู่ดอก โอ้ ตำให้แหลกซะก่อน อืม เครื่องปรุงพี่น้องเครื่องปรุง มะเขือเทศนี่แหละก่อนครับนี่วิธีการกรีดมีดพี่น้อง นี่เขาเฮ็ดแนวนี้ครับจุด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  ขึ้นเข่านะเวลาฝนมีดแบบว่าจำเป็นนะครับเนาะ บักนาวพี่น้องบักนาวใส่น้ำนี่สมๆโอ้โอ้โอ้ บักนาวอะไรเม็ดนะครับส่วน ได้หลักเฟืองหนึ่ง ตัวนี้ไว้ซะก่อนเดี๋ยวมันจะสมแห้ง อืม ใช่แล้วพี่น้องนี่ครับขาดบ่ได้พี่น้องนี่นี่นี่ พี่น้องว่ามันหยังเนาะ กับปูดองพี่น้องกับปูดองกับปูดอง แซ่บเหมือนกันเด้อครับมื้อนี้ใส่เลยครับ กับปูดองสดๆกินสดๆเลย จักสามสี่ตัวใส่เลยแต่ตำจะกันหอมปานหยังพี่น้อง เพราะว่าเนาะตำหมกถั่วตำหยังนี่ใส่กับปูดองนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับตำหมกหุ่งก็แซ่บเหมือนกัน จักสามสี่ตัวครับ เอาไปตำอีกนิดนึงบ่ต้องใส่เบิด ตำพี่น้องมา ตำใส่กันเลยครับ มันจังสิหอม ดมมือส่วนยันเหม็น น้ำตาลครับนิดนึง เฮ็ดมือแนวนี่อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อมือมันเปื้อนจับกับปูมาต้องจับจังซี่ครับนี่ ถ้ามาจับมันสิมันสิเหม็นนะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุรสสุรสพี่น้องสุรสสุรสสุรส เสียบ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  <laughs> นี่ก็ อ่าครับ น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา ขาดบ่ได้นะครับนี่ ของแสบของนัวก็อยู่นี่ละนี่ ใส่ละเฮ้อซ้อนพี่น้องซ้อนซ้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ซ้อนลองสี่ซ้อนมันซะก่อน นี่มังนาวใส่ลงไปพี่น้องบัดนี้ปึ๊บตำ นี่โอ้ยจะสมสนบัดนี้เนาะ เหี่ยซะเหี่ยใส่แล้วบัดนี้ โอ้ย อ่ากินออกมาแล้วนิดนึงก็คือมีรสเปรี้ยวนะครับ เตะดังหวนๆ แต่ว่าสิบ่อันนี้ปานใดอีหยังอีหยัง ชิมมันก่อนครับ เสียบบ่ เป็นจังไดเนาะ ท่านไหนนัวปานให้พี่น้องเติมอีก แซ่บคักบาดนี้ ตำอีกพี่น้องตำตำโอ้ย หอมแล้วหอมแล้ว มื้อนี้ตำถั่วกับอันข้าวเหนียวแหละกับไก่ย่างไก่บ้าน แต่เช้าเลยจังส่วงพี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหล ผู้ถากินอยู่หลังบ้านครับจานให้บ่จักปานนี่ ไปเฮ็ดหยังอยู่สักปานถ้าได้กินสิว่าเนาะนี่พี่น้องแซ่บๆนะครับ แซ่บแล้วล่ะบัดนี้อุ้ย นี่เรียบร้อยตำบักถั่วพี่น้องแซ่บๆนำกันมาเด้อครับมา